ให้เขาถือกล้องไฟมาด้วย ป้ายไฟอ่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่ที่อู่ช่างยุธนะฮะ โอ้โห นี่มาดูอีกหนึ่งคัน โอ้โห สวยจัด กับคันนี้ครับ ฮีโน่
กระดา
ซีรีส์700ครับ ในรหัสคลาส C FN 2P ครับ โอ้โห นี่ไง สุดไหม12 ล้อครับ กระไดยาว กระไดหน้ายาวเลย เครื่องเป็น P11C ครับ P11C 7 เกียร์เดินหน้าครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ manual ปกติ ไม่มี low high 2 เพลาด้วยนะ รถ2เพลาเท่าด้วยครับ ขับ2เพลา ก็ ถามช่างว่าทำไมถึงวิ่งใช้2เพลาเพราะว่าคันนี้เป็นรถวิ่งสายเหนือครับ2เพลาเบรกแห้งนะครับทุกคน 12 ล้อ ถังลมนะครับ ถังลมก็ ช่างเล็กบางแพครับ ถังลม4ลูก ล้อชุบครับ อันนี้ก็กำลังเก็บงานกัน
อ๋อ
ฮีโน่ 700
ไอ้คันล้อเล็ก12ล้อละแปะ
อ่ะ นี่ครับ
ไอ้ล้อเล็ก12ล้อนะ
มาดูกัน นี่นะสีเขียวครับ
ขึ้นตัวถังขึ้นเสาแล้วไม่ให้อ่ะ ขึ้นเสาแล้วไม่ให้อ่ะ
สีเขียวมันเป็นสีเขียวกากเพชรนะครับนี่ฮะ
ไอ้บันไดใหญ่นะ
มันออก มันเป็นสีเขียวครับ เขียวประมาณนี้ไม่ใช่เขียวอ่อน แล้วก็พ่นกากเพชร นี่ฮะ ของบนหัวครับ ของตรงหัวเก่งประมาณนี้ บันไดหน้ายาวครับ เนี่ยฮะสองคันหน้าแท้ครับ ญี่ปุ่น สองคันหน้าแท้ญี่ปุ่นก็บันไดยาวเงี้ยครับหัวญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น8ล้อหรือว่าจะเป็น12ล้อนะครับ กระไดหน้าเขาจะยาว บันได3ขั้นป่ะหรือ3ขั้นดิบันได3ขั้น สองขั้นยาวล่าง อีกขั้นหนึ่ง สั้นๆบน ประมาณนี้
มันอยู่ข้างใน นี่ผมว่ายากให้ใส่ผมแก้ว แต่ตรงจกอะ
หัวนอกพี่โชน่อง
ไม่สวยเลยตรงจกอะ ไปข้างในใช่ป่ะ
สวย เนี่ยครับ กันชนเลสครับ ซีชุบ
อ๋อคันม่วงอะนะ
แกมชุบ
แกะออกได้
สวยจัดเลยครับ ล่างมันใหญ่ดี เป็นกระบะเหล็กนะ กระบะกว้างยาวเลยครับ
กว้าง2.50 เมตร
กว้าง2.5 เมตร
ยาว 7.5 เมตรครับ
ยาว7.5 เมตร นี่กระบะเหล็กเปิดข้างได้ อเนกประสงค์
แล้วทำไมมีอันเดียวล่ะ
อันนี้ติด ชนน่องไว้ นี่บันไดสองคัน ด้านซ้ายครับของก็ประมาณนี้นะ นี่ เป็นล้อชุบครับล้อชุบแล้วก็ฝาครอบช่างเดย์ เป็นดุม8น็อต นี่ฮะ บางโคนครับ บางโคนเลดตัดเงาด้วยนะ ถังน้ำมันหุ้มเลดครับ ถังน้ำมันหุ้มเลด เรากันข้างครับ เราบางคนเรียกว่าที่กันหมา <laughs> ประมาณนี้ โอ้โหบางฝุ่นถึงโซ่ฮะ สองคันหน้า สองคันหน้านี่ครับคันหน้าไทยญี่ปุ่นต้องเป็นงี้ มันโค้งอยู่คานหลังครับ กันโค้ง ส่วนคันหน้านี่ก็ไม่มีกันโค้ง เหตุผลเพราะว่าน่าจะแบบว่า ไม่ให้มันกระด้างเกินประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดอยู่ข้างหน้ามันก็จะกระด้างกระด้างนิดหนึ่ง ลดความกระด้าง แหนบแล้วก็แหนบไปกี่แผ่นนะแหนบบางๆแหนบเทปแหนบเทป ประมาณ 3-4 แผ่นได้ ตามแบบรถญี่ปุ่น ข้างหลังครับ ข้างหลังนี่ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพาโบกี้เดิมหรือว่ามันเป็นเพาโบกี้ยกใหม่บางทีอาจจะเป็นถุงลมมาก่อนหรืออาจจะเป็นแบบ8ล้อเงี้ยครับข้างหลังก็จะเป็นล้อเดียวประมาณนั้นนะ ช่วงล่าง2เพลาครับ เน้นขึ้นเขาสายเหนือขึ้นดอยครับ สายเหนือเขาก็จะแบบปีนดงปีนดอยประมาณนั้นนะ ขึ้นดงขึ้นดอย บางทีเพลาเดียวอ่ะมันต้องแบบ ถอนตอกลางเนินเนี่ยเพลาเดียวมันจะฟรีทิ้งไง สองเพลาสบายใจดีครับปลอดภัย
เนี่ยเดินไม่ได้ดังไม่ได้ กินไปทั้งหลัง
สวยงามมาก
ซ้ายต้องว่าต้องหัว
คันมันใหญ่ วิ่งไปไหนมาไหนก็สะดุดตาคนไปทั่วครับ
อาเนี่ย เนี่ยอา
กระบะสูงยังไหมครับ สูงดีจัง
1.50 เมตรครับ
2.5 เหมือนกันอ๋อ ดูมิติข้างรถครับ มิติด้านข้างประมาณนี้นะ ด้านขวา หัวนี่เงามาก ดูหล่อบึกบึนจริงๆ12 ล้อ กระจกชุบ ด้านนี้ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยเนี่ย เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วย เรานู่นไอ้ที่เก็บผ้าใบนะครับ กระเช้าเก็บผ้าใบโอ้โห หุ้มเลสมาด้วยเว้ยปูเลสไว้ให้ด้วยครับ กระเช้าปูเลสไว้ให้ด้วย สวยงามมาก มันสวยนะปูเลสไว้เงี้ย ชอบ ดูขึ้นดูบนหัวเก่งดีกว่า ดูฝั่งนี้
นี่อันนี้เรียนอันนี้เรียนไปขึ้นอย่างนี้
ฝั่งซ้ายดีกว่า
เอารถซื้อที่เดียวกัน
เปิดไงวะ ไฟบนเปิดไงเนี่ยอ๋อฝั่งนู้น ไฟเขาเก่งเปิดฝั่งนู้น ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า ขึ้นยากซะด้วย อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับได้กระจกด้านข้างกระจกประตูข้างที่เปิดหน้าต่าง ขึ้นรถก่อน เรียบร้อย ว้ายเปิดได้แค่นี้ นี่ GPS ดัง อันนี้เป็นเบาะลมนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับ Hino S700 คันนี้นะครับ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอคนละ1ตะไคร้ ตะไคร้คนละ1ต้น <laughs> โอเคประมาณนี้ครับผมเจอกันหน้านะครับ สวัสดีครับ